ราศีสิงห์ ดาวพระอังคารย้าย วันที่ สิบแปด สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สาม ตุลาคม สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่าน วันนี้ถึงคิวของการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ในช่วงวันที่ สิบแปด สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สาม ตุลาคมนั้น จะมีการโคจรของดาวสำคัญที่ชื่อว่าดาวพระอังคาร เป็นการโคจรได้ตำแหน่งมหาจักร ซึ่งในทางโหราศาสตร์นั้น การเปลี่ยนแปลงหรือการขยับเพียงเล็กน้อย ก็ย่อมจะมีผลกับดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ราศี และในครั้งนี้ ดาวพระอังคารมีการโคจรและยังได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยแล้ว ยิ่งจะมีผลกับชาวลัคนาราศีทั้ง สิบสอง ราศี อย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดาวพระอังคารจัดเป็นดาวบาปพระเคราะห์ ธาตุลม มีความโลดโผนในตัว ชอบลุย ตัดสินใจเด็ดขาด ขยันขันแข็ง และคำว่ามหาจักรนั้นหมายถึง ความเจริญ ความยิ่งใหญ่ ความร่ำรวย แต่จะได้สิ่งนั้นมาครอบครอง จะต้องมีการฝ่าฟัน บุกเบิก หรือต้องใช้ความพยายามก่อน จึงจะเจอกับคำว่าสำเร็จ ซึ่งที่ผ่านมานั้นชาวราศีสิงห์หลายท่าน อาจพบเจอปัญหาหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาวราศีสิงห์เอง คนในครอบครัว คนรอบข้าง ซึ่งทั้งหมดจะนำเรื่องปวดหัวนำเรื่องกวนใจ มาให้กับชาวราศีสิงห์ต้องพบเจอต้องแก้ไข ในช่วงที่ผ่านมา จึงทำให้ชาวราศีสิงห์ไม่ว่าจะเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ นั่นเป็นเพราะชาวราศีสิงห์ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์และดาวมฤตยู ที่มีการเคลื่อนย้ายของดวงชะตา แต่สำหรับการที่ดาวพระอังคารโคจรเคลื่อนย้ายนั้น และยังอยู่ในตำแหน่งมหาจักร ก็ย่อมส่งผลทั้งดี และข้อที่ชาวราศีสิงห์ควรระวังด้วยเช่นกัน แต่ในครั้งนี้หลายๆเรื่องราวค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากกว่าในช่วงที่ผ่านมาอย่างมาก แต่ในช่วงต่อจากนี้ ชาวราศีสิงห์จะเหมือนเป็นด่านหน้า จะพบเจอเรื่องราวต่างๆ การฝ่าฟันอุปสรรค อาจจะต้องเหนื่อย หรือจะต้องถอนหายใจยาวๆในบางครั้ง ถึงจะก้าวไปพบกับความสำเร็จได้ หากเป็นเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์ การที่ดาวอังคารย้ายตำแหน่งและได้อยู่ในตำแหน่งมหาจักรนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับชาวราศีสิงห์ยิ่งนัก เหมือนชาวราศีสิงห์จะต้องเคลียร์ จะต้องผ่านปัญหาต่างๆ ปัญหาบางเรื่อง บางอย่างที่ไม่คิดว่าจะเกิดกับชาวราศีสิงห์ จนในบางครั้งถึงกับทำให้ชาวราศีสิงห์ตกใจ กับบางเหตุการณ์นั้นได้ ชาวราศีสิงห์ก่อนหน้านี้บางท่านได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ และในครั้งนี้ก็เช่นกัน ชาวราศีสิงห์ก็จะยังคงได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เช่นเดิม แต่ชาวราศีสิงห์จะมีเส้นทางที่จะไม่ค่อยราบรื่นเหมือนช่วงที่ผ่านมา ชาวราศีสิงห์จะเจอคู่แข่งที่ใกล้ตัว หรือจะมีการเปรียบเทียบผลงานเกิดขึ้นได้ และผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยให้การสนับสนุนผลักดันชาวราศีสิงห์อยู่นั้น จะเกิดการแคลงใจ ดูเหมือนจะมีความไม่มั่นใจในตัวของชาวราศีสิงห์ขึ้นมา จนทำให้ชาวราศีสิงห์ต้องมีการเร่งผลงาน ต้องพยายามมากขึ้นกว่าเดิมอย่างมาก และในช่วงเวลาเดียวกัน ชาวราศีสิงห์จะอาศัยไหว้วานใครนั้น ในช่วงนี้ค่อนข้างจะยากค่อนข้างที่จะลำบาก คนที่ชาวราศีสิงห์เคยช่วยเหลือไว้ในอดีตนั้น ชาวราศีสิงห์เคยให้ใจไป แต่ในวันนี้ ชาวราศีสิงห์จะเหมือนอยู่ตัวคนเดียว งานทุกอย่างชาวราศีสิงห์ต้องทำเองพยายามเองเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะเดียวกัน ชาวราศีสิงห์ก็จะเจอคนที่ชาวราศีสิงห์เคยมองข้าม ไม่เคยให้ความสำคัญ แต่กลับกลายเป็นคนคนนั้นที่จะพยายามเข้ามาช่วยเหลือชาวราศีสิงห์ กว่าชาวราศีสิงห์จะผ่านพ้นอะไรหลายๆอย่าง ชาวราศีสิงห์จะรู้ว่าคนไหนคือเพื่อนแท้ คนไหนที่เข้ามาเพื่อหวังแค่ผลประโยชน์ ชาวราศีสิงห์ในช่วงต่อจากนี้ไป ชาวราศีสิงห์ต้องเตรียมความพร้อม ทำความเข้าใจงานที่ตัวเองทำให้อย่างถี่ถ้วน เพราะเหตุการณ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นนั้น จะเกิดแบบที่ชาวราศีสิงห์ไม่ทันตั้งตัว ซึ่งชาวราศีสิงห์จึงควรเตรียมความพร้อม เพราะจะมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้น กับชาวราศีสิงห์อย่างแน่นอน สำหรับการเงินของชาวราศีสิงห์ การที่ดาวอังคารโคจรอยู่ในตำแหน่งมหาจักรนั้น ย่อมส่งผลในหลายๆด้าน รวมทั้งด้านการเงินด้วยเช่นกัน ชาวราศีสิงห์กว่าจะได้เงินมานั้น ค่อนข้างยากลำบากทุลักทุเลพอสมควร งานบางอย่างงานบางชิ้นที่ดูแล้วจะทำเงินได้ไม่ยาก หรือเป็นงานที่ทำอยู่เป็นประจำนั้น ในช่วงนี้จะพบเจอสิ่งกีดขวาง หรือที่เรียกกันว่าอุปสรรคเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หากอะไรที่คิดว่านอนมาจะเริ่มเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เกิดเรื่องไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้ อาจจะเป็นผู้ว่าจ้างจะมีการเลื่อนการชำระเงิน ผู้ว่าจ้างจะพบเจออุปสรรค จนกระทบมาถึงรายได้ของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์จะเจอการที่เงินเข้าบัญชีไม่ตรงกำหนด มีการขอเลื่อนการจ่ายเงิน มีการผ่อนจ่ายเป็นงวดงวด หรือมีการตัดเปอร์เซ็นต์ มีการตัดหัวคิว หักค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่น แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เรียกได้ว่ากว่าชาวราศีสิงห์จะได้เงินมานั้น ต้องตามกันเหนื่อยเลยทีเดียว ส่วนในรายจ่ายนั้นจะมีค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากที่เคยวางแผนเอาไว้ จะมีค่าใช้จ่ายกระทันหันเกิดขึ้น เช่น อาจจะมีข้าวของเครื่องใช้สูญหาย หรือชำรุดแบบกระทันหัน อาจจะมีการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บแบบกระทันหันเช่นกัน จึงจะทำให้เกิดค่าใช้จ่าย ชาวราศีสิงห์จึงควรที่จะมีการวางแผนทางการเงินในช่วงต่อจากนี้ให้ดี เพราะจะเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ทุกขณะ ภาพรวมของดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ในช่วงที่ดาวพระอังคารย้ายเป็นตำแหน่งมหาจักรนั้น ชาวราศีสิงห์จะพบเจอกับอุปสรรค หลายอย่างที่จะเข้ามาสู่ตัวของชาวราศีสิงห์นั้น และทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี จะทำให้ชาวราศีสิงห์ก้าวไปสู่ความสำเร็จก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายได้เช่นกัน ทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆ หรือทุกครั้งที่เรามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือน ในมือถือของท่านได้ทันทีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ